วงคิวเนี่ย ก่อกำเนิดจากนักศึกษาที่เข้าเรียนคณะศิลปกรรมในเทอมหนึ่งปีที่แล้วนะครับ ปีหนึ่งนะครับ ก็
ใช่ค่ะ
บรรจุด้วยสมาชิกที่มีคุณภาพ 10 คนด้วยกัน 9 คนนะครับเทอมนี้ 9 คน 9 คนคนแรกนักร้องสาวของผมครับผมแพรครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
คนต่อไปค่ะมือกีตาร์เบนซ์ค่ะ
เดี๋ยว เราแนะนำเธอเธอแนะนำเราก่อนดิ
ไม่
โอเคครับ
เบนซ์ค่ะ
เสียงปรบมือด้วยครับ คนต่อไปครับด้านซ้ายของผมครับผมมือเบสสุดหล่อของเราครับอาร์มครับผม
คนต่อไปค่ะ พี่แนบค่ะ ฉายาป๋า
โอ้โหนี่
มือกลองค่ะ
จำกันได้ดีนะครับด้านขวามือของผมครับผมมือกีตาร์ที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยครับผมแซคครับผม
ค่ะ มือคีย์บอร์ดนะคะเบนซ์ค่ะ
โอ้โหวันนี้นะครับ นัดกับแพรมาหรือเปล่าเนี่ยเบนซ์เนี่ยแพรมายืนใกล้ๆพี่หน่อยนัดกับแพรหรือเปล่าเนี่ยใส่ ผูกหัวจุกอย่างเงี้ยนัดกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่บังเอิญ
เอาบังเอิญนะครับโอ้โหเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับผมลิขิตนี่เองนะครับ ครับผมยังมีอีกนะครับมือแซกของเราครับผมน้องแบทครับน้องแบทอยู่ไหนนี่ครับนี่
ค่ะคนสุดท้ายค่ะพี่โตโต้ค่ะ
เฮ้ยยังขาดอีกคนนึงขอบคุณครับนะ
ยัง
เล่นดีสุดยังมีอีกคนนึงครับผมมือเบียดของเราครับผมอาครับ อาออกมาหน่อยสิ นี่ครับนี่ ของดีต้องมีท้ายนะครับก็วันนี้เราดีใจเป็นอย่างมากครับที่ได้มาแสดงให้ทุกท่านดูนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยมีดาราฮอลลีวูดมาดูด้วย รู้ไหมว่าใครมินเนี่ยนขอเสียงปรบมือให้มินเนี่ยนด้วยครับ
ใครวะ
เตรียมมุกมาเปล่าเรายิงไปมุกหนึ่งแล้ว
ไม่ ไม่มี
ไม่นะครับก็นะครับผมวันนี้พวกเราวงคิวนะครับผมเอาเพลงมา3บทเพลงด้วยกันแน่นอนแตกต่างหลากหลายมาก ครับเพลงแรกเนี่ยเป็นเพลงของศิลปินอังกฤษชื่อดังครับผมคนหนึ่งเพลงที่2เนี่ยเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีเพลงที่3นี่คือ
ไม่บอกค่ะไปฟังกันดีกว่าไม่บอก ไม่บอกก็ไม่ตื่นเต้นสิ
เห็นหน้าเงียบๆนี่ฟาดเรียบทุกงานนะครับคนนี้นะ นะครับผมและวันนี้ครับเรามีความยินดีเป็นอย่างมากเพราะว่าวงคิวของเราเนี่ยได้มีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งคนครับผม ทำอะไรกันข้างหลังอ่ะนัดกันหน่อย
รอพี่โก้พูดอยู่ค่ะ
ครับผมก็นะครับวันนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของเทอม2เลยนะครับเพิ่งเข้ามาเทอมนี้ก็ลองมาฟังเพลงนี้ดูครับจากป้ายครับผม
Who wants to be right as a rain is better? Something is wrong. You get excitement in your bones and everything you do's a game.
Night comes and you're on your own, you can say I chose to be alone. Who wants to be right as the rain is harder when you're on top? 'Cause when hard work don't pay off and I'm tired, there ain't no room in my bed as far as I'm concerned. So wipe that dirty smile away. Won't be making up, I cry my heart out, and now I've had enough of love. Oh, oh. โยกได้นะคะ Who wants to be riding a high when you just crumble back on down? You give up everything you are, and even then you don't get far. They make believe that everything is exactly what it seems. But at least when you're at your worst, you know how to feel things. See, when hard work don't pay off and I'm tired, there ain't no room in my bed as far as I'm concerned. So wipe that dirty smile away. Won't be making up, I cry my heart out, and now I've had enough of. Go ahead and steal my heart to make me cry again, 'cause it will never hurt as much as it did then when we were both right and no one had planned. But now I give up on this endless game, 'cause who wants to be right as the rain is better when something is wrong. I get excitement in my bones, even though everything's the same. When night comes and I'm on my own, you should know I chose to be alone. Who wants to be right as the rain is harder when you're on top? 'Cause when hard work don't pay off and I'm tired, there ain't no room in my bed as far as I'm concerned. So wipe that dirty smile away. Won't be making up, I cry my heart out, and now I've had enough of no room in my bed as far as I'm concerned. So wipe that dirty smile away. Won't be making up, I cry my heart out, and now I've had enough of love. Yeah, enough. Oh, oh, down, oh, oh, down. พบกับเพลงช้าๆซึ้งๆต่อไปจากพี่โตโต้สุดหล่อค่ะ
Tonight, it's just the two of us. So forget the world for a while. Open your heart and open your eyes. I'm right here in front of you. And you look so pretty in your dress. Though I know I look like a man, I do my best to win your heart. So can I walk you home tonight? Please tell me how you feel. 'Cause deep inside I know it's real. I promise I will forever be yours. Darling, open up to me. Let me walk your home. Before it's morning, before the sunrise, before I go back to reality, and you go back to your life. Tell me that you feel the same way too. Please tell me how you feel. 'Cause deep inside I know it's real. I promise I will forever be yours. Darling, open up to me. Let me walk your home. Even if you never be mine, I will love You tonight. ขอบคุณครับ บทเพลงต่อไปถ้าเป็นบทเพลงที่นำเสนอที่สุดนะครับของวงเรานะครับก็มาจากนักร้องที่หน้าเงียบๆฟาดเรียบของเรานี่เองนะครับ ไปส่งไมค์ให้น้องพรก่อนน้องแพร คิดถึงพรนะเนี่ยพรอยู่ไหน
ค่ะเพลงต่อไปนะคะ ลืมไปก่อนค่ะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะใครโยกได้ช่วยโยกใครร้องได้ช่วยโยกร้องนะคะ
Yeah.
วันนี้เธอได้บอกลาวันนี้เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันได้เตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจออดแต่หลับแต่นอนมันยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหมรู้แล้วเธอชอบคนแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง อยากจำอะไรดีที่เรามีให้แก่กันเหมือนฝันฉันประทับใจฉันจะจำทุกแม้จะเก็บทุกอนุไว้ไม่มีวันลืมเธออีกแต่รู้ว่าเธอยังรักและยังเป็นห่วงกันมันยิ่งทำให้ฉันเพ้อเจ้อ ทนแทบไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะ อยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบคนแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำและมันเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบคนแบบไหน จะได้ลองรักฉันไหมโปรดเธอลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ ตอนนี้ฉันเข้าใจรู้แล้วเธอชอบคนแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องการแค่ไหน โดยเฉพาะคนอย่างฉัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับการแสดงของพวกเราวงคิวขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ